หนุงพ่อทัชวานนะครับวันนี้หนุงพ่อมีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมวัดจีนที่สารนาศหรือมีชื่อว่าเดอะไชนีสบูติสเทมเปิลแต่เป็นที่รู้จักของคนอินเดียก็คือชหนามันดินหรือไชน่ามันดินตั้งอยู่ห่างจากองค์ธรรมเมกระสุถูป,ประมาณ700เมตรไม่ถึงกิโลวัดจีนสารนาศแห่งนี้สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช2483โดยชาวพุทธจีนจากแผ่นดินใหญ่ปัจจุบัน มีสมาคมชาวพุทธจีนที่เมืองกลการตาเป็นคนดูแลและได้นิมนต์กระผมหรืออัตมาภาพให้มาเป็นผู้ดูแลนะเรียกว่าบริหารจัดการเรียกว่าเป็นประธานตั้งแต่ปี1997หรือ2540เป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ปัจจุบันวัดจีนมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ25ไร่นะฮะ ได้มีโอกาสต้อนรับผู้สแสวงบุญที่เดินทางมาจากทั่วโลกทั้งที่เป็นชาวพุทธอินเดียชาวพุทธจีนชาวพุทธไทยจากยุโรปจากอเมริกานะโดยเฉพาะฤดูการเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปีดังนั้นวัดจีนที่สระนาดนี้นะโดยวัตถุประสงค์สร้างขึ้นมาก็น่าจะเป็นการน้อมบูชาคุณของพระสัมมาสัมพุธเทธเจ้าพระรัตนตรยัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ โดยเฉพาะพระถังสมจ๋งและหลวงจีนทุกรูปที่เดินทางมาแสวงบุญที่แดนพุทธภูมิดังนั้นในโอกาสที่หลวงพ่อชชวานมาเยี่ยมก็ขอถวายความเคารพแล้วกอ็อยากจะบอกว่าวัดจีนที่สารนาถแห่งนี้ยินดีต้อนรับญาติโยมยทุกท่านทั้งจากประเทศไทยจากยุโรปและอเมริกาและที่สําคัญก็คือพระธรรมจักรที่อยู่ข้างหลังนี้เป็นธรรมจักรที่สร้างแกะสลักด้วยหินทรายแดงตามแบบพระเจ้าโสมมหาราช แต่รูปแบบรูปเหมือนนี่จะเป็นเหมือนกับพระธรรมจักรจากประเทศไทยซึ่งได้ดําเนินการขอสร้างหรือว่าแกะสลักเมื่อปีที่แล้วคือมีการเฉลิมฉลองวันที่13พฤศจิกาย,ยน2553ในงานกระฐินที่ผ่านมาถ้าพระธรรมจกักรอันนี้ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ไม่มีใครทําลายคาดว่าจะมีอายุมากกว่า1,000ปีข้างหน้าหรือ2,000ปีข้างหน้าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่บอกว่าที่นี่ เป็นที่พระสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมจักรกับพระพัฒนสูตรที่ป่ายิสิปัตนะมรคทายวันโดยพระธรรมจักรนี้เป็นความคิดเป็นไอเดียของกรับผมและอัตมาภาพที่จะรักษาหรือต้องการสืบทอดเจตนารมณ์ของพระเจ้าอโศกมหาราชดังนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อและผลบุญส่วนบุญทุกหมดที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญมาขอให้หลวงพ่อได้เดินทางกลับประเทศ เยอรมันและก็ประกาศพระศาสนาไปทั่วทุกมุมโลกเพื่อให้พุทธศาสนายั่งยืนอยู่ในใจของมวลมนุษยชาติอันมีพระธรรมจักรเป็นเครื่องอเรียกว่าเป็นเครื่องเชิดชูเรียกว่าเป็นพงธรรมที่จะนําพุทธธรรมสมกับพระพุทธวจนะหรือพุทธดารนะัสที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจารถาภิกเวจาริกังพระหูชนะอิตายะพระหูชนะสุขายะโลกานุกรรมปายะ ขอถวายความเคารพและเจริญพร